ครอบครัวก็ช่วยๆกันนะครับ วันๆหนึ่ง ครับผมแต่ว่าจะมีพ่อครัวหลักนะครับ
คณะหมูกรอบ
หมูกรอบ หมู
ครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
กรอบ คะน้าสามชั้น
โอ้
โอ้โหลีลาเลย
เป็นได้หมด
ว้า
เนี่ย
อืม
นี่ครับ ผัดคะน้าหมูสามชั้น
เอาละ โอเค
เนี่ย
ดูเต้น
มาแล้วก็ทุกมา แล้วรายงานตัวแล้ว ผมก๊อฟครับรายงานตัว
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการอร่อยอันตรายนะครับผม เทปนี้นะครับ เราจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่า ประสบการณ์ของทีมงานอร่อยอันตรายครับกลุ่มที่เข้าไปเป็นกลุ่มเสี่ยงครับของ โควิด -19 นะครับ ทีมงานทั้ง 7 คนนะครับ ก็ต้อง มีระยะเวลาการกักตัวพวกเราต้องกักตัวประมาณ 14 วันครับผม เดี๋ยวไปดูครับว่าใน 14 วันเนี้ยพวกเราใช้ชีวิตยังไงกันครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำ ลาบหมูให้กินในระยะไอ้ที่กักตัวอยู่
ระยะกักตัวครับ ก็ต้องมีทำรวมกินรวมนะครับ
ครับผม
เรายังไม่ใช่ผู้ป่วยครับ
ใช่ เราไม่ใช่ผู้ป่วย
ครับ
คือเรามากักตัวเองนี่มุดตุกก่อนใช่ไหม แล้วเราไม่ได้
เลยผู้ช่วยทำเลย โอ้โห
ในห้องนะ เดี๋ยวบอก ครับ นี่ถ้าเขามาขายปุ๊บมาให้นี่เครื่องเลยนะ นี่
หรือว่าน่ากินแล้วเหลืออะไร
สีสันก่อน นี่นะกินนะฮัลโหล
เหลือข้าวคั่วอีกหน่อย
วิธีการกินที่เราอยู่ร่วมกันระหว่างที่เรากักตัว
อ่าฮะวิธีการกินไง
ก็คือ นี่เรากินก็คือว่า กินร้อนช้อนกลางแยกกันเลยช้อนใครช้อนใครช้อนมันชามใครชามมันนี่
อ่า อ่า นี่
ตักมาปั๊บนี้ กันนี่
นั่นน่ะ
นี่
อย่างนี้ถูกต้อง
อย่างนี้ครับ
อืม
อร่อย
อร่อย <laughs> ไม่อันตรายนะ
ง่ายไม่อันตราย
ก็ดูเอานะครับว่าวิธีการกินร้อนช้อนกลางก็มีประโยชน์นะครับ เป็นบทเรียนไว้บทหนึ่งสำหรับพวกเรานะครับ ว่ากินก็ควร ระมัดระวัง แต่ละวันที่เราอยู่ก็จะมีการ กินทำกับข้าวกินเช้ากลางวันเย็น นะฮะแล้วก็มีตอนเย็นครับเราก็จะมีการเก็บกวาดลาน แล้วเก็บกวาดลานก็จะเป็นตั้งแต่เช้าเย็นอยู่แล้วแหละ แล้วก็มีออกกำลังกายกันนิดหน่อยครับ เย็นก็เคารพเสาธงกันบ้างครับผม ยามเย็นก็มีออกกำลังกายกันนะครับ ขยับแข้งขยับขาครับ
วิ่งด้วยนะ
วิ่งด้วยออกกำลังกายเลยครับนั่นแหละแถวตรงเลยครับ
ร้อน จันไม่ทัน ชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทย
เพลงชาติก็ <laughs> ไม่ต้องฟังจนจบเพลงครับ อาจจะยาวไปนิดนึง ทุกคนเห็นในภาพก็จะมีอยู่ประมาณ6คนนะครับ ผมก็เป็นคนเสียสละเป็นคนไทยครับ ยืนอยู่ข้างหลัง เราอยู่ได้ประมาณ7วัน พรุ่งนี้เช้าฮะเราต้องไปตรวจแล้วฮะ ไปตรวจในรอบแรกนะครับ ก็เสียวๆนิดนึงไหว้พระก็คงขอกันเต็มที่เลยครับ สาธุขอให้รอดเถิดรอบแรก
ตาพุ่งเลยเดี๋ยวว่าทะลุ
ยังไม่สลดไอ้พวกไม่สลดอะอยู่ตึกสี่กันหมดแล้ว สมพรเขาบอกขี่ตำรวจมาด้วย ก๊อกตำรวจมาข้างหลัง
ไม่แล้ว
เอาบอกมือหน่อยบอกมือหน่อย บอกมือหน่อยเลยโอ้ ตำรวจจะมาส่งนะครับ
ให้เราโบกมือโบกมือโบกมืออย่างเงี้ย
ก็กลับแล้วครับผม หลังจากตรวจโควิดแล้ว อาจจะโดนจับตรวจฉี่ได้นะครับ อย่าไปล้อเล่นกับคุณตำรวจกันนะครับ กลับมาก็ น้องออฟครับน้องออฟกับ น้องแท็กก็ จัดไปครับรอบแรกไม่เจอ100 รอบต้นโพไปดูกัน ปิ้วปิ้ว วิ่งคนละ100 รอบครับ ก็ผมหลังจากวิ่งเสร็จแล้วก็วันนี้ก็มีปาร์ตี้กันนิดหน่อยครับก็ CIM Rising ครับบริจาคไก่2ตัว ทีมงานก็พวกเราช่วยกันทำ ผมถ่ายหน้าที่เดียวไปดูครับวันนี้มีเมนูอะไรกันบ้าง วันนี้เมนูอะไรครับวันนี้
อุ้ย
ไก่
ว่าจะอบไก่นะครับพี่
อบไก่
ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับ เอ็มมาไลซิ่งครับ
กับข้าวมื้อนี้นะ
ที่ให้ไก่มา2 ตัว จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนทำไก่นะครับ
เป็นอะไรครับ
จริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท
เมนูนะครับ กะเพราเผ็ดไก่
ผัดเผ็ดไก่
ไข่ไอเย็ดเค
ใส่แล้วครับ
ทุบไป
อันนี้แหละ
เดี๋ยว
ว้าบ
นี่
เรียบร้อยเลย
จะเริ่มปรุงนะครับนี
ว้า
่ ใส่ผงชูรสหน่อย
ใส่รสหน่อย
คนเอเชียชอบกินผงชูรสเยอะ ครับ นี่ใส่รสดีหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไป
ช้อนกลาง แล้วก็ชิม พอดีเลย
เขาท้าเลยแหละ พร้อมทานทุกอย่าง
มาเยอะว่าปูน
โอ้
โทษเนี่ยเพื่อแค่นี้ก่อน
อ๋อเมนูวันนี้ครับ มีวันนี้ก็มีแกงปลาไก่กับ ไก่อบปี๊บนะฮะ กับข้าวที่เรา ทำกินทุกวันก็คือครอบครัวแต่ละครอบครัวนะครับ ก็เขาก็จะเอามาให้นะครับรวมๆกันไว้ ครับ แล้วก็มาทำกินกันเอง ชาวบ้านครับผมใจดีก็อาจจะหิ้วน้ำหิ้วท่ามาบริจาคให้เราบ้างคนละเล็กละน้อยนะฮะของที่เรามีเยอะเกินไปครับผมส่วนหนึ่งเราก็แบ่งปันให้กับ ผู้กักตัวท่านอื่นด้วยนะฮะ
อันนี้มีคน
นี่ครับของเรามีของกินหลายอย่างเราก็เลย
แบ่งปัน
แบ่งปันไปให้เพื่อนพี่น้องที่โดนกักตัวเหมือนกัน
วางเลยพี่ก๊อกวางเลย
มอบยังไม่ทันได้ชี้ยังไม่ทันได้ชี้ เหลือติดน้ำหมดแล้ว แน่นอน
โอเคครับเดี๋ยวให้ป้าเขารับไป
เอาที่ช่วงนี้ไปไง
เกี่ยวกับโดนจ้าโดนจ้ากี่บาท
นี่นะ
ครับผม ข้าวกล้องนะบ้านข้าวกินเลยนะข้าวกล้องเลย
อ๋อน้ำก็ได้วันน้ำเลยไง
สาธุบุญกุศลที่ลูกได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ทั้งทีมงานทั้ง7คนนะครับ ตรวจรอบต่อไปก็ขออย่าให้ได้พบเชื้อเลยนะครับผมรอบแรกเราผ่านมาได้ดีแล้ว เช้านี้ก็ถึงคิวที่เราต้องตรวจแล้วครับ ถ้าวันนี้ตรวจไม่พบเชื้อทุกคนรอดกลับบ้าน นะครับ แต่ถ้าพบเชื้อคนใดคนหนึ่ง เราต้องกักตัวต่ออีก 14 วันนะครับ ขณะที่เรารอนั่งตรวจอยู่นะครับ ก็มีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับผม พี่ปูครับผมผู้ป่วยที่กักตัวตั้งแต่วันที่5ที่6ครบ10 วันแล้ว เขาก็ได้กลับบ้านแล้วครับ ทุกคนก็ยังลุ้นว่าเราจะติดหรือไม่ติด เราจะอยู่ต่อพี่ปูหรือเปล่าครับผม ยินดีกับพี่ปูหน่อยครับ โอ้กลับแล้วบ๊ายบาย
โอ้โหนี่เดี๋ยวให้พี่เดียให้ลูกกัน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไม่หลองดิไม่หลองนรินทร์
สัมภาษณ์นะครับนี่ เรากลับบ้านแล้วนะ
ผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิต
กลับบ้านแล้วกัน กลับบ้านแล้วนะ
กลับบ้านแล้วครับ
หัวคลิปไปหัวคลิป
โอ้โห
โอ้โห
กลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านแล้วครับ
ผมหลังจากตรวจรอบที่2นะครับรอบที่รอบ2คือการตรวจเนี่ย ผลจะต้องรอเราตรวจประมาณเที่ยงนะฮะ11 โมงเที่ยงผลต้องรอถึงตอนเย็น ซึ่งเราก็ยังไปไหนไม่ได้ ต้องนอนที่ศาลาครับ จนถึง5 โมงเย็นผลออกมาแล้วครับ พวกคุณคือผู้โชคดีครับ ผลเป็นลบพวกคุณไม่ติดโควิด -19 ยินดีด้วยนะครับ ทุกคนเจ็ดประจันบาน
ดีใจป่ะ
มันมีเพื่อนผมครับอยากอยู่ต่อครับ
ใครอะ
ไม่เป็นโรคเลยอยากอยู่ต่อครับ
คนไหน
สมพรครับสาวห้องแปด
คนนี้เหรอ
คนนี้ครับ เขาเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงครับแต่เพื่อนไปเขาเลยต้องไปครับ
<laughs> มีความรู้สึกยังไงได้กลับบ้านแล้วครับ
โอ้ดีใจสุดๆครับ ดีใจมากคิดถึงเมียจัด
ผลออกแล้วครับไม่ติดก็จริงแต่เรื่องมันจะไม่จบแค่นี้ครับ มันมี แต่ละคนครับในบรรดา7ประจันบานบนบานศาลกล่าวไว้ ครับผมไปดูครับ ว่าใครบนอะไรบ้าง
เยี่ยมมาก
นี่มานี่
เยี่ยม
นี่ยาวไปเลย
ไม่ถึง วันนี้ผมจะมาแก้บน ขานจากบ้านผมไปศาลา
ระยะทางที่ยาวไกลครับผม พักเหนื่อย
พักนะครับแป๊บ เพราะทางเดี๋ยวระยะทางมันไกล
ไกล
แต่มันก็ไม่ไกลเกินใจแล้วหรอก นี่เราใกล้ถึงจะถึงศาลาถึงจุดหมายแล้วนะครับ
ครับผมใกล้ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับศาลา มาแล้วเอาอีกนิดเดียวอึดใจเดียว
ไม่ท่วมไปจนถึง
ไหว้แก้บนเลยครับ
ถึงแล้วครับ
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับระยะกักตัว 14 วันของพวกเราแก๊งจิตประจันบานก็ผมก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการรับผิดชอบต่อสังคมผมว่าทุกคนก็ภูมิใจนะครับที่ทำได้ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานที่จะต้องทำนะฮะแต่ก็ต้องรับผิดชอบ ต่อสังคมเดี๋ยวไปฟังคำพูด บทสรุปสุดท้ายนะครับ
สวัสดีครับ ผมแก๊งเจ็บจันบานกุ้งเต้น วันนี้ผมอยากจะขอขอบคุณชาวหมู่บ้านหมู่สี่ทุกคนเราเป็นตัวหนึ่งที่ออกมารับผิดชอบ สังคม
ครับผม
ให้ ทุกตัวอย่างทุกคนให้ดูว่า ต่อไปต้องทำแบบผมนี้
อยากให้คนที่ติดเชื้อหรือ เป็นกลุ่มเสี่ยงนะ
ใช่
ให้รู้จักรับผิดชอบสังคมแบบพวกเรา
ใช่ครับผม
นะครับรู้จักกักตัวแล้วให้ความร่วมมือกับชุมชน
ใช่
พวกอบต.อนามัยครับผมให้ความร่วมมือเขาครับผม
ใช่ และครอบครัว
ครับผมแล้วเราจะปลอดภัย
ใช่ครับผม
ไปครับวันนี้
ทุกวันผมปลอดภัยหมดแล้ว
ปลอดภัยมาแล้วครับพวกเราไม่ติดเชื้อครับผม
ขอบคุณครับ
ไป สวัสดีครับ
กระจายข้าวให้ด้วยนะ
สวัสดียัง
กดไลค์ subscribe อะไรไม่รู้